ใหญ่เขิ่ง เดือนนี้ให้เจ้าจับตาการเมืองไทยให้ดีๆ เด้อ อาจมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้น
ว้าย สิมีการยุบสภาบ่ มันสิเกิดย้อนหยังล่ะใหญ่เจิ่ง
เอ้า ก็เดือนนี้เดือนตุลานั่นเด้
ตุลา ตุลา บ่แม่นตูลา โอ้ย ฟังให้มันดีๆ นะ
เอ้า ซั่นบ่ ข้อยละว่าแม่นเดือนตุลาคนนี่
โอ้ย โอ้ยเนาะ ตุลาคม ตุลาคม ว้าย เฒ่าห่านี่แหม หูหาเหตุ ปากหาเรื่องอีหลีแหม
แล้วเจ้าว่าน้ำท่วมปีนี้ต่างจากปี 54 จั่งใด
ว่า ปี 54 ยิ่งลักษณ์เอาอยู่ ปี 64 ลุงตู่สวดมนต์
ว้าย แล้วบทสวดกันพายุฝนนั่น เขาสวดกันจั่งใด
ว่า จำไว้เด้อ ข้อยเว้าเทื่อเดียวเท่านั้น
สวดให้ฟังแหน่
อาปัตติโย กะละมะเถเตนะ อปัตติยากะละมะกึดกึดกึด
เอ้ย ห่าเด็กนะ นั่นมันคาถาพวกตลกคาเฟ่ดอกนั่น
นี่ล่ะของดี ของดี
โอ้ย ข้อยว่าห่าหน้าให้ลุงตู่ฮ้องเพลงกล่อมซุมน้ำท่วมดีกว่าให้สวดมนต์
เจ้าว่าเพลงหยังล่ะ
นี่เด้ นี่เด้ น้ำท่วมก็ว่าดีกว่าฝนแล้ง อีว่าน้ำแห้ง ให้ฝนแล้งเสียงดีกว่า
โอ้ย นั่นมันเพลงศรคีรีตัวนี้ ไปฮ้องเพลงนี้ซุมน้ำท่วมเขาสิบ่เอาโอวัลตินมาให้อีพ่อกินซะบ่ล่ะ
แล้วเจ้าว่าปี 54 กับปี 64 น้ำมันท่วมคือกันบ่
ก็ท่วมคือกันอยู่ ปีนี้ท่วมบ่หลาย ท่วมบ่โดนดอก
สำพอ พ่อใหญ่ตู่ลาวว่าให้ทำใจ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ บ้านเมืองอื่นบ่หลายแนวกว่านี้
โอ้ย เนาะ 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 ชาวบ้านฟังแล้วคือสิมีกำลังใจหลายขึ้นเนาะ
อำบ่ ปล่อยฮีดปล่อยฮีด
โอ้ย เนาะ เนาะ แล้วลาวสิเว้าเฮ็ดหยังเนาะ อันพ่อใหญ่ตู่